ช่วงนี้บรรยากาศการเลือกตั้งในจังหวัดขอนแก่นเริ่มมีสีสันขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งสสพรรคเพื่อไทย ภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ได้ตบเท้าเข้าร่วมสมัครครบทุกเขตค่ะ ซึ่งขณะที่กกต.นั้นประกาศมั่นใจว่าจะรับรองการสมัครได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
เอามาถือเดี๋ยวกันเลย
เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศของการเปิดรับสมัครการเลือกตั้งสสขอนแก่นวันแรก ซึ่งกกต.ขอนแก่นได้กำหนดสถานที่ภายในศาลาประชาคมจังหวัดขอนแก่น เป็นสถานที่ของการรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยบรรยากาศทั่วไปคึกคักตั้งแต่เช้าค่ะ มีผู้สมัครจากทุกพรรคต่างพากันไปสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคลและเอาฤกษ์เอาชัยในการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ โดยพรรคไทยรักไทยนำโดยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ อดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยเก่า พร้อมด้วยนายพงศกรอรนพพร สสระบบบัญชีรายชื่อนำลูกพรรคผู้สมัครทั้ง สิบ เขตเลือกตั้ง ยื่นเอกสารขอรับการสมัครและตรวจสอบเอกสารโดยทั้งหมด ขณะที่พรรคภูมิใจไทยนำโดยนายประจักษ์แก้วกล้าหาญ ประธานที่ปรึกษาพรรค พร้อมด้วยผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ทั้ง สิบ เขต เดินทางมาสมัครรับการเลือกตั้งเช่นกัน ท่ามกลางบรรยากาศกองเชียร์ทั้งสองพรรคที่มาร่วมให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ซึ่งทางกกต.ได้เพิ่มการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อระวังเหตุกระทบกระทั่งกันระหว่างกองเชียร์ ด้วยการโห่ร้องขับไล่ผู้สมัครทั้งสองพรรค แต่สถานการณ์ทั่วไปถือได้ว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยปกติดีค่ะ ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ พรรครักสันติ พรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน พรรคพลังมวลชน ส่งผู้สมัครมารับการสมัครเลือกตั้งครั้งนี้เช่นกัน แต่มีเฉพาะบางเขตเลือกตั้งเท่านั้นค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในการรับสมัครสสเลือกตั้งในครั้งนี้ บรรดาผู้สมัครส่วนใหญ่ต่างถือเคสด้วยการนำลูกชายมาร่วมในการยื่นใบสมัครอีกด้วย อาทินายจักรินทร์พัฒน์ดำรงจิตสสพรรคเพื่อไทยเขตสองและนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระสสพรรคภูมิใจไทยเขตสิบเอ็ด ส่วนสสที่ยังคงเอกลักษณ์ท้องถิ่นเช่นเคย คือนายปัญญาศรีปัญญาสสจากพรรคภูมิใจไทยที่นำงูหลามเผือกขนาดใหญ่คล้องคอมาสมัครรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยค่ะ ด้านกกต.ยังคงมั่นใจว่าจะสามารถทำการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ ก่อนที่จะประกาศผลรับสมัครรับการเลือกตั้งได้ นายมนตรีเกียรติกำจรผู้อำนวยการกกต.กล่าวว่าการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตจังหวัดขอนแก่นในช่วงเช้าเป็นไปอย่างเรียบร้อย ซึ่งเขตหนึ่งประกอบด้วยนายจักรินทร์พัฒน์ดำรงจิตพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่ง นายไทยกรพลสุวรรณพรรครักสันติเบอร์สิบสอง นายพงเทพมุสิเกตพรรคภูมิใจไทยเบอร์สิบหก และเขตสองนายชัยชนะทัศนานิยมพรรครักสันติเบอร์สิบสอง นายภูมิสารผลพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่ง และนายอัสดางแสวงการพรรคภูมิใจไทยเบอร์สิบหกค่ะ ด้านสสหน้าใหม่อย่างร้อยเอกสมรักคำสิงห์ก็ได้ลงรับสมัครสสครั้งแรกในนามพรรคชาติไทยพัฒนาเบอร์สองเขตสิบอีกด้วยค่ะ